สี่นะฮะ มีการแจกทอง ว้าว ดีจังโอ้
โอ้
เดี๋ยวจะให้
นะครับ
สไตล์นี้ทุกคน
อ้าวเจ้าของ เจ้าของสามสิบคลิปมาแล้วครับนี่ครับ มาแล้ว
เหมือนเหมือนกันเลยอ่ะ
มาแล้วครับ
กับข้อมือ
บอส
โอ้
โอ้ย
สู้ของอันนี้ไม่ได้หรอก
นี่ของปลอมแม่
เหมือนกัน
ชุบเดือนละครั้งแม่
มีมีเงินชุบ
โอ้ไม่ออฟเป็นไงบ้างได้ทอง
โหดีใจมากค่ะ อยู่ที่ผมด้วยนะนี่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 
โอ้ย
เด็กที่ดาด้าก็ได้นะ
พูดอีกหน่อยช่วงบ่ายนี้
พูดยังไงคะขอบคุณแม่นกมากๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกาย
นี่ก็คือแม่นกก็เอาผ้าห่มมาแจกนะฮะ FC
เฮงๆปังๆร่ำร่ำรวยๆนะคะ
ไม่ปังก็สามปีแล้วอ่ะ
ถือไปเลยอาทิตย์ถือข้างนอก
ได้เข็มขัดกันทุกคนใช่ไหม
ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอให้มีอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็
โอ้ยเข็มขัดเข็มขัดใช่ไหมแม่
งแรง ปราศจากโรคภัยอ่าสวยวันสวยคืนสวยยั่งยืนตลอดไปเฮงเฮงปังปังรวยรวยสาธุค่ะ
นี่กี่ผืนพี่เสือ
ห้าสิบ
ห้าสิบนะฮะ FC
ให้ยูทูบทุกคนทุกช่อง
ทุกช่องเลยเหรอฮะ
ที่เหลือ ถ้ามันเหลือก็แล้วแต่
แสดงว่าผมมีสิทธิ์ได้
อ่าช่วงช่วงนี้นะครับ คุณแม่นกก็มีสินค้านะครับ ที่มาวางที่บูธแล้วนะครับ เป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกนะครับ แม่นกน้อยนะ FC
นะคะ
เป็นน้ำพริกกากหมู น้ำพริก หมูหยองนะครับ น้ำพริกกุ้งนะครับนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังทำโรงงานอยู่เนาะกำลังทำโรงงานอยู่นะครับนะครับ
กำลังตอนนี้กำลังก่ออิฐอยู่
นะครับ
แล้วปูนะแม่
ปูนเดี๋ยวให้หนูไปฉาบ
อ้าว
เห็นหนูชอบฉาบอ่ะ
ได้เวลาเป็นอันมงคนละเลิกแล้วเราก็เลิกกันไป
เอาป้ากับลุงอ่ะ
เลิกไปไหน
เชิญเชิญหน่อย
เดี๋ยวป้ามอบให้ป้าเขาก่อน เดี๋ยวป้าเขาจัดการเองที่เหลือจะได้เก็บไว้
ใช่
ใจเย็นๆยังไงได้ความร้อนแน่นอน
อ่า
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ตอนเช้าอุ่น ตอนสายร้อน
ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณล่วงหน้าค่ะอ่าขอบคุณแม่นกนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ต่อหน้านี่แหละค่ะ
ก็ขอให้แม่นกมีความสุขความเจริญ หน้าที่การงานการเงินลื่นไหลนะคะ สาธุสาธุ
ไงป้าดาโอเคไหม
เอา
ยังไม่ต้องน้อยทุกคน
แม่นกไม่ชอบยาวหรอมั้ง
แม่
เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้ทุกคน
เดี๋ยวมันต้องมองที่เราถูกใจว่าคนจะถูกใจไหมบางครั้งเราจะไปบังคับจิตใจคนเอาตัวอย่างให้ดูก่อน
คุณแม่นกนะคะ
มันเหมือนกันก็เป็นเส้นเดียวกันเลย เป็นชุดนางรำ
มีปิ่นปักผมด้วย จะ
แม่นกบอกว่าให้ไปซื้ออันนั้นมาใส่
เพราะว่าเพราะว่ากำลังจะเปลี่ยนเปลี่ยนเซตเครื่อง
ก็นี่แหละที่
เลย
ลำนั่นแหละเปลี่ยนแบบเนี้ยเปลี่ยนเสียบปิ่นแล้วทีนี้ปิ่นอะไรเราจะทำให้มันสวย จะมีชุดเงินชุดทอง ชุดเงินมันลองเอามา sample ดูแต่เราไม่ได้เอาปิ่นมันจะมีแต่ทองอะ
ใส่เหมือนกันก็จะได้สวยเหมือนกันเนาะ
ก็ก็ก้าวเหมือนเดิมแหละ แต่เราจะเสียบขึ้น เวลาเราถ่ายรูปมันจะได้ไว้ก็หมักไหมหมักคน
ย่าพูดอะไรไหม
อ๋อไม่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 ออกไม่ก็ได้ไม่ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณนกมากๆเลยนะคะที่ทั้งเลี้ยงกับข้าวทั้งเลี้ยงอะไรเราเนาะยูทูบเบอร์
ต้องขอบคุณให้ความความความฟังข้ามด้วย ไม่ใช่ว่าแม่นกคนเดียวเพื่อน
นั่นแหละเพื่อนเพื่อน FC
แต่เขาก็ไม่ชอบๆเขาไม่ต้องแสดงว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้ไม่นะคือเขาเขามีหน้าที่เรามีหน้าที่
FC พอต่อทุกท่าน ขอบคุณ FC พอต่อทุกท่านเลย
เพราะเราเป็นมาเดี๋ยวอีกขาดอีก
ซึ้ง
สองเดือนนะ
ซึ้งมากที่ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งยังไงก็ไม่ทิ้ง ถ้าคนอื่นทิ้งก็ปล่อยเขาทิ้ง เราไม่ทิ้งยังเหลือเราคนเดียวเราก็ภูมิใจจริงไหมที่เรายังยืนอยู่ตรงนี้เขาเหนื่อยก็อยากไปเขาไปพักผ่อนเราก็ทำหน้าที่ของเราไปขอให้อยู่อย่างความจริงใจนะแค่นี้นะฉันน่ะจริงใจฉันรักทุกคน
ขอบคุณค่ะ
เป็นห่วงทุกคนแหละคำนี้เสมอ เราเราจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนจริงไหม
ครับ
เราไม่ได้มาจากคุณคุณเรามาจากลุงกับป้า
ถูกครับ
เออนี่จุดมุ่งหมายแม่มากับลุงกับป้า
อืม
ไม่ได้มากับ YouTube แต่ YouTube ก็ถ่ายให้เราดูเราก็ต้องอยู่ YouTube ขั้นแรกคือลุงกับป้านะจุดแรกของแม่
ครับ
จุดกำเนิดลุงกับป้าควรอย่างให้เกียรติเขาทุกคนนะ
ถูกครับ
บางครั้งเรากินข้าวลิ้นเรายังกระทบจริงนะ อันไหนที่มันไม่
ตาไหลแล้วตาไหลแล้ว
ยาวบอกแล้วอย่าให้พูด
ร้องไห้แล้ว
จากข้างในนะไม่ได้พูดอะไร
แม่ แม่นกพูดจากใจนะคะ มาจากใจ
ร้องไห้แม่
คนเรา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 
ร้องไห้
ร้อง
ร้องไห้
แอดมินกินข้าวไม่ชวนใช่ไหม
ไม่ชวน
คำพูดของแม่นกน้ำตาตก
ไม่แม่แกพูดมาจากใจแกนะ
ครับผม
ใช่
แกรู้สึกไงแกพูดอย่างนั้น
ทำจากใจ
แต่อยู่กกอกแล้ว
ชื่ออะไรนะสาวเจ้ยนึกว่าคุณ มาที่ไหนก็เดิน
วันนั้นใส่ชุดสวยมากเลยแม่
แม่
สวยนะ
ตั้งแต่ร้านทองเกียรติกิจมาเปิดเนี่ยโอ้เจ้ยเออเวอร์มาก
แล้วจะบอกว่า
ได้ยินไหมเจ้ย
ไม่โจรมีโจรได้ไงเมื่อวานร้านขายได้แปดแสนบาทขายทองได้แปดแสนเมื่อวานนี้พันนี้ห่อทองอันนี้
ก็จริงก็ไปทำตัวน่ะผ้าคีริ้วห่อทองจริง
จริง
ห้องอะไรนะ
ทองอะไรก็ช่างขอให้เป็นทองเมื่อกี้ยังแจกทองเลยเออนี่ก็ทองไหมล่ะ
เออโอ้โหมันเหลือเวลาใหญ่
ใช่เออเขาเรียกว่าทองไหม
เดี๋ยวจะเรียกพ่อแม่ทองมาแล้ว
โอ้โหดูเอวดิ
เหลือหลังทอง
ส่งตรงไหนโอ้แม่นกเหมาไอติมอีกแม่นกเหมาไอติมอีกปิดปังขนาดที่เหลือ
แม่นกเมาไอติมนะฮะ FC ให้ทุกคนได้ทานกันนะครับ FC เนาะอ่า
มาเจ็บห้าหกนะคะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอป้ามาเดี๋ยวรอป้ามา มาแล้วลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
โอ้โห มาแล้ว
ของลุงพันธุ์
เอายามาอยู่นะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะ
มาบ่อยอ้วนนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เสือพาไปทับปูชาแนลไทยบ้านนอกเด้อครับ